สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Pink angel code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันนะคะ ในเรื่องของการที่จะมีดาวย้ายนะคะ ในวันที่หนึ่งธันวานี้ค่ะนะคะ ดาวศุกร์จะมีการยกเข้าสู่ราศีตุลค่ะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเลย ยิงยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหกธันวาค่ะ อยู่กับเราประมาณเกือบไปถึงสิ้นปีเลยนะ ขาดอีกนิดเดียวนะ ประมาณ สามสี่ วันเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะส่งผลยังไงบ้างกับชาวลัคนาราศีกุม ถ้าเกิดใครที่ฟังคลิปนี้แล้วอยากจะอ้างอิงจากวันเกิดนะคะ ก็คือจะเป็นช่วงระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาค่ะ ถึงวันที่ สิบสอง มีนา แต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะดูแบบลัคนาก็สามารถดูคลิปนี้ได้ เรามาดูกันนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง การนะที่ดาวศุกร์เนี่ยยกย้ายเข้าสู่ราศีตุลครั้งนี้นะคะ จะไปตกอยู่ที่ตำแหน่งสุภะ นะคะของชาวลัคนาราศีกุม ส่งผลดียังไง ดาวศุกร์เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้ว ดาวศุกร์จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของเสน่ห์ เกี่ยวกับในเรื่องของเงินทอง ซึ่งโดยปกติแล้วชาวราศีกุมเนี่ยมีพระราหูนะคะ มีดาวราหู พระราหูเนี่ยแหละเป็นดาวเจ้าเรือนอยู่แล้ว คุณจะเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์อยู่แล้วนะคะ ด้วยความที่ว่านะตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่สามารถที่จะเข้าได้กับทุกคนนะ คุณสามารถที่จะอยู่สบายๆก็ได้ จะไปอยู่หรูๆก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยจะแบบบ้าๆบอๆนะ คาดเดาอารมณ์ไม่ค่อยได้นะ บางทีก็จะทำอะไรแปลกแหวกแนวจากชาวบ้านนะคะ บางคนก็แบบแต่งตัวแปลกๆนะ ไม่อยากทำอะไรเหมือนใครซ้ำใคร เหมือนประมาณว่าฉันเป็นของฉันแบบนี้อะ ทำไมนะคะ มีความเป็นตัวเองสูงนะ เนื่องจากว่าราหูมันไม่มีใครสามารถควบคุมได้อยู่แล้วนะคะ แล้วด้วยความที่ว่าตัวคุณเองในช่วงจังหวะนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นอะ ที่มันจะยิงยาวไปปีครึ่งที่ปิ๊งเคยบอกอะ ก็คือพระราหูไปตกตำแหน่งกระดุมพระ แปลว่าในเรื่องของการเงินอ่ะ คุณเนี่ยหาเงินได้เรื่อยๆอยู่แล้ว แต่นะคะ ราหูก็ยังคงค้นทรัพย์ตัวคุณเองอยู่ ก็คือหมายถึงในเรื่องของภาระค่าใช้จ่าย แต่การที่จะมีดาวศุกร์เข้ามาเนี่ย มันกลับกลายเป็นว่าคุณจะยิ่งมีเงินเพิ่มขึ้นนะคะ ทีนี้เงินจะมาจากไหน มันมาจากในเรื่องของตำแหน่งสุภะ ก็คือในเรื่องของการที่คุณอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ การทำอะไรร่วมกัน หรือแม้แต่ในช่วงจังหวะนี้ค่ะ ผู้ใหญ่เนี่ยจะรู้สึกเอ็นดู แล้วก็เมตตาคุณเป็นพิเศษนะคะ แต่ถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของคุณเนี่ย ชาวลัคนาราศีกุมช่วงนี้อาจจะมีความแบบฟิลติดขี้เกียจไปบ้าง ปกติค่ะ ก็ทำงานแบบผีเข้าผีออกอยู่แล้วอะ เดี๋ยวขยัน เดี๋ยวขี้เกียจ พอมีดาวศุกร์เข้ามา ดาวศุกร์คือการเสพสุข แปลว่าอะไร ช่วงนี้ฉันไม่ค่อยอยากทำงานหรอก ฉันอยากจะนอนฟังเพลง ดู YouTube เล่นเกมนะคะ ติดซีรีส์นะ จะไปทางฝั่งจีนฝั่งเกาหลีแล้วแต่ แต่มันจะเป็นการเหมือนกับคุณกำลังพยายามหาความสุขอะ ความรื่นเริงให้กับตัวเอง แล้วก็นะคะ มีในเรื่องของเกณฑ์การแนวโน้มที่คุณอาจจะมีความรู้สึกอยากจะไปปาร์ตี้ อยากจะไปเที่ยว อยากจะไปเจอกลุ่มเพื่อน ซึ่งปกติแล้วตัวคุณเองไม่ค่อยอยากไปนี่เห็นไหม พอมีดาวศุกร์ขึ้นมาอยากเลยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงอีกช่วงหนึ่งที่ กลับมาดูแลตัวเองรักตัวเองเสริมสวยเป็นพิเศษค่ะนะที่ผ่านมาบางทีแบบดูแลตามอารมณ์อ่ะเออนึกจะทำก็ทำนึกจะไม่ทำก็ไม่ทำเนาะแต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่าคุณเนี่ยมีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่คุณสวยเมื่อไหร่ที่คุณดูดีคุณมีความรู้สึกว่าโอ้โห energy ในใจมันเลิศจังเลย พลังกายพลังใจฉันมันดูมันมาเปี่ยมล้นจังเลยมันเลยกลายเป็นว่านอกจากในเรื่องของความสุขกายสุขใจยังเป็นในเรื่องของการดูแลสุขภาพการดูแลตัวเองรักสวยรักงามนะคะหรือบางคนนะเป็นผู้ชายฟังคลิปนี้ก็อาจจะแบบอยากแต่งตัวอยากดูแลตัวเองมากขึ้นจากเดิมที่เคยละเลยไปนานนะคะทีนี้ด้วยความที่ว่างานเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่า คุณทำงานโดยการเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ การเจรจาการการประสานงานนะ การทำงานร่วมกับผู้ใหญ่เนี่ย ในช่วงจังหวะนี้ถือว่าดีนะ เพราะว่าตกมาเป็นตำแหน่งสุภะนะคะ การทำงานร่วมกับผู้ใหญ่จะดีมากๆนะ จะได้รับโอกาสใหม่ๆ จะได้รับในเรื่องของอะไรใหม่ๆที่เพิ่มเติมขึ้นมา ซึ่งคุณอาจจะไม่คาดคิด แต่มันจะได้มาจากไหน ก็มันเป็นดาวเจ้าเสน่ห์ ตัวคุณมีเสน่ห์อยู่ละ พอมีดาวศุกร์เข้ามาเนี่ย มันกลายเป็นว่าเวลาตอนที่คุณทำอะไรหรือว่าคุณ present คุณมีในเรื่องของการพูดการเจรจาเนี่ย มันดีมากๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะ สายพ่อค้าสายแม่ค้า เงินมาแบบปังแน่นอนค่ะนะ เพราะว่าขึ้นมานะงานเนี่ยในช่วงจังหวะนี้หยิบจับอะไรมันก็ยังแบบเป็นเงินเป็นทองไปซะทั้งหมด นะคะ มันได้เงินมาตลอดอะนะ บางคนบอกอุ้ยมันจะได้เหรอ เงินหมดแป๊บนึงเป็นไงคะ เหมือนเสกขึ้นมาได้เลย เดี๋ยวมีเงินมาอีกละนะคะ มีเงินมาแบบให้เราใช้จ่ายอีกละสักพักหนึ่ง แล้วพอมีเงินเข้ามาทำยังไงคะ คุณก็สุรุ่ยสุร่ายอะ เพราะพื้นดวงคุณใช้เงินเก่งอยู่แล้ว พอมีเงินเข้ามาหาเงินได้สักนิดนึง คุณ คุณก็ต้องหาเงินที่แบบจะจ่ายออกไป แต่ในเรื่องของการจ่ายเนี่ย มันจะมีสองแบบ มันจะมีสองขั้วนะ จะมีแบบซ้ายกับขวาเลยนะ ซ้ายคืออะไรแบบประมาณว่าเออฉันจ่ายด้วยแบบอารมณ์อะความต้องการของตัวเองสนองนี้ของตัวเอง บางทีมันไม่จำเป็นที่ต้องมีหรอก แต่เป็นยังไงคะ ยัดเยียดแล้วต้องมี ขอให้จ่ายเงินสักนิดนึงแล้วกัน สบายใจนะ จะเป็นแบบหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะ ขอให้คุณจ่าย คุณจะมีแบบเสพติดอารมณ์แบบ จ่ายสักนิดนึงจิตแจ่มใสนะ เป็นแบบนี้ <laughs> การเก็บเงินการออมเงินมันเลยอาจจะยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นักนะคะ ขึ้นมาเป็นแบบนี้ ส่วน ในเรื่องของการที่แบบคุณเนี่ยจะใช้จ่ายเนี่ยมันก็มีเกณฑ์แนวโน้มที่คุณอาจจะช่วยเหลือในเรื่องของญาติพี่น้องคนใกล้ตัวเหมือนกันนะแต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้ช่วยเยอะแยะมากมายจะมีญาติพี่น้องมีคนใกล้ตัวค่ะมาให้คุณช่วยเหลือแต่การช่วยของคุณมันเป็นการช่วยตามอารมณ์นะคะคุณอาจจะให้จริงแต่ว่าคุณอาจจะให้ไม่ได้แบบไม่ไม่ได้เยอะไม่ไม่ได้อะไรมากมายเท่าไหร่แต่ก็ให้เป็นเหมือนกับเป็นสินน้ำใจให้เหมือนกับว่าฉันให้ไปเลยโดยที่ฉันไม่ต้องคิดมากว่าจะเอาตรงนั้นไปทำอะไรนะคะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเสี่ยงโชคการเสี่ยงดวงเนี่ยขึ้นมาก็จะมีในเรื่องของผู้ใหญ่ค่ะนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าผู้ใหญ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้แปลว่าอะไรถ้าเกิดเป็นในเรื่องของการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ถ้ามองเป็นในเรื่องของการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่วงนี้ให้คุณไปไหว้นะ อย่างเช่นเป็นหลวงพ่อโสธร เป็นพระดังนะคะ เป็นแบบนี้ เพราะสุภะมันคือชื่อเสียง มันคือความเด่นดัง ไปที่ไหนก็ได้ค่ะ ที่มีในเรื่องของชื่อเสียง มีในเรื่องของพระที่เป็นองค์พระประธานใหญ่นะ จะเป็นหลวงพ่อโต หลวงพ่อโสธร หรือที่ไหนก็ได้เอาที่แบบคุณสบายใจแล้วคุณถนัดนะคะ ก็จะเป็นตัวในเรื่องของการกระตุ้นการเสริม ทีนี้ในเรื่องของโชคลาภอ่ะมันก็มีเข้ามาโชคลาภจะมาจากคนแก่จะมาจากคนที่อายุเยอะก็ลองดูแล้วกัน แต่ว่าเดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่นะคะ ปิ๊งจะมีการหยิบไพ่ให้อ่ะเดี๋ยวหยิบให้เลยแล้วกันนะคะ จะหยิบให้ทั้งหมดสี่ใบนะ สี่ใบนี้จะหมายถึงในเรื่องของเลขนะคะ ที่จะเป็น เลขนำโชคให้กับคุณค่ะในเดือนนี้ มาดูกันซิ เจ็ด หก สาม เก้านะคะอ่าเจ็ด หก สาม เก้า ตามนี้เลยย้ำกันอีกรอบหนึ่งค่ะเลขหกแทนค่าเลขเก้าเลขเก้าแทนค่าเลขหกเลขสามแทนค่าเลขแปดได้ก็ลองดูแล้วกันนะคะส่วนการที่จะทำบุญเสริมเพิ่มเติมนะคะนอกเหนือจากที่แบบตำแหน่งทางโหราศาสตร์บอกเรียบร้อยแล้วปิ๊งจะขออนุญาตใช้ไพ่ขยายนิดนึงแล้วกันเนาะว่า จะต้องทำบุญแบบไหนที่แบบมันเป็นการเฉพาะเจาะจงหรือว่าให้ไพ่เล่าเรื่องเพิ่มเติมมากขึ้นค่ะ อืม อืมเห็นเด่นชัดเลย ฟ้าเปิดอ่ะมันต้องทำบุญที่บ้านอ่ะ นะคะ บางคนอาจจะมีการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วอาจจะไม่ค่อยได้ไม่ไม่ค่อยได้แบบทำอะไรเท่าไหร่หรือว่าบางคนแบบคิดมานานละนะอยากจะทำบุญบ้านสักทีนึงจะต้องแบบทำแบบไหนอะไรยังไงคุณลองทำค่ะนะขึ้นมาดีทั้งนั้นแหละนะคะการทำบุญบ้านนะการทำพิธีอะไรที่เกี่ยวข้องกับที่บ้านแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการปฏิบัติการสวดมนต์ด้วยตัวเองส่งผลดีค่ะนะคะส่วนถ้าเกิดสมมติว่าเป็นในเรื่องของการ บริจาคเงินเพิ่มเติมเนี่ยปิ๊งมองว่าถ้าเกิดสมมติเป็นการบริจาคเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของการที่แบบสร้างในเรื่องของความมั่นคงไพ่ขึ้นมาคำว่าธาตุดินอุดมสมบูรณ์หมายถึงอะไรคุณอาจจะร่วมบริจาคก็คือบริจาคโรงพยาบาลนะคะแต่หมายถึงว่าการสร้างโรงพยาบาลแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการสร้างโบสถ์สร้างวิหารต่างๆอันนี้ทำได้เลยนะคะก็จะส่งผลดีกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมค่ะจบไปแล้วนะสำหรับการทำนายทั้งหมดถ้าเกิดใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะง่ายๆค่ะกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ